ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะทุกท่านทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ เรื่อง เรื่องผลของวิบากกรรมนะคะ ผลของวิบากกรรม ผักบุ้งขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อพวงบุปผาหนูรักนะคะ ชื่อเล่นผักบุ้งนะคะ ชื่อทางธรรมสู่แดนฝันกล้าจนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นจิตอาสาอยู่ที่ภูผาปาน้ำนะคะ แล้วก็เป็นจิตอาสามาแล้ว ย่างปีที่สิบสองนะคะ ค่ะ ขอ แล้วก็เป็นนักศึกษาวิ วิชาราม เป็น เป็นนักศึกษาสถาบันวิชารามนะคะ อริยปัญญาโทนะคะ แล้วก็จบอริยปัญญาตรีมาแล้วนะคะ เจ็ดปี ตอนนี้ก็อยู่ระดับอริยปัญญาโทนะคะ การบ้านที่จะส่งในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนั่นแหละ ค่ะ วันหนึ่งนะคะ ก็ มีอาการมึนหัวหน่อยๆ เพราะว่าจากการนั่งหน้าคอมเยอะๆนั่นแหละ แล้วก็ไปไปพอกพอกพอกผมเนี่ยค่ะ เอาใช้ดินสอพองกับผงถ่านเนี่ยแหละ พอกศีรษะเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อยืด ใส่เสื้อยืดแพทย์วิถีธรรมน่ะ เสื้อยืดแขนสั้นน่ะ แล้วก็ พอพอกเสร็จก็ไปอาบน้ำนะคะ ก็ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ เสื้อมันก็เลอะเนาะ เสื้อมันก็เลอะ อ่า เลอะดินสอพองกับผงถ่านน่ะ ที่ผสมกันน่ะ ก็เลยหอบเสื้อนั่นแหละจะไปซักที่ห้องน้ำ ปรากฏว่าก็อาบน้ำเสร็จก็มานั่งซักผ้า มานั่งซักผ้า แล้วก็พอซักผ้าเสร็จ เอ๊ะ เสื้อตัวนั้นเราหายไปไหนอะ เสื้อตัวที่ที่ว่าใส่พอกศีรษะน่ะ มันหายไปไหน เอ้า เสื้อหายไปนี่ เดินก็เดินหานะ เอ๊ะว่ามันหล่นตรงไหนหรือเปล่า เดินกลับไปกลับมา ก็หาไม่เจอ พอมาเจออีกทีหนึ่ง เอ้า ปรากฏว่าถูกพับอยู่บันไดทางขึ้นน่ะ เพื่อนเอาไปเช็ดเท้าแล้วอ่ะ <laughs> รู้สึกว่า โอ้ เสื้อเรานะเนี่ย เสื้อเรายังดีๆอยู่เลยนะ เนี่ยยังใส่อยู่เลยเนี่ย ถูกเช็ดเท้าแล้วอ่ะ ถูกเหยียบไปแล้วอ่ะ ก็มีคนบอกมาบอกหลายคนนะว่า เออ เสื้อมันคงหมดอายุแล้วแหละ บอกไม่ได้ ยังไม่หมดอายุหรอก มัน มันไม่ยอมแล้วตอนนั้นใจมันไม่ยอม กิเลสมันไม่ยอม แล้วก็ แล้วก็ไปบอกยายก้าน บอกว่ายายก้านเสื้อหนูน่ะ ถูกเหยียบอ่ะ เขาเหยียบเสื้อหนูอ่ะ เขาเอาเสื้อหนูไปเหยียบน่ะ ยายก้านก็บอกว่าเขาให้เขาเหยียบไปสิ เขาไม่ได้เหยียบเธอเนี่ย เขาเหยียบเสื้อเธอ มันก็ยังไม่ลงอยู่ดีนั่นแหละแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่าก็เอาไปซักสิก็เขาเหยียบแล้วก็เอาไปซักสิไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยก็ไม่เอายังไงก็ไม่เอาแล้ว ก็เลยมีมีความแบบว่าเออคือมันไม่ยอมอ่ะใจมันไม่ยอมกิเลสมันไม่ยอมอ่ะนะ พอเช้าอีกวันหนึ่งก็เป็นวันศุกร์อะเนาะ ว่าจะไปพูดที่ยกยกไมค์พูดหน้าไมค์นั่นแหละว่าเออเสื้อเราก็หล่นไปแป๊บเดียวนะเพื่อนเพื่อนก็เอาไปเช็ดเท้าแล้วอ่ะแต่จริงๆอะถามว่าเสียดายเสื้อไหมมันก็ไม่เสียดายนะเสื้อถามว่ามันก็ไม่ไม่ได้แบบว่า เออเพื่อนเหยียบก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันก่อนเน่ะเพื่อนเพื่อนตรงโซนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีเรื่องนิดเดียวแต่แต่เขาไม่ยอมเราอ่ะพอถึงวันอันเนี้ยเพิ่งจะจับกิเลสตัวเองได้นะพอมาถึงวันนี้เออเอาเสื้อเราไปเช็ดเท้าเราก็จะไม่ยอมเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ไงแล้วก็จับจับไมค์ว่าจะจะพูดที่ที่อปริหารน่ะแล้วก็วันนั้นนะเป็นวันศุกร์สี่โมงจะต้องเข้าสายด่วนใช่ไหมแล้วก็อาจารย์ก็เปิดเปิดอปริหารประมาณบ่ายสามน่ะไปขอไมค์เขาบอกว่าขอไมค์หน่อยวันนี้จะขอพูดสภาวะธรรมหน่อยแล้วเพื่อนก็บอกว่า ยังพูดไม่ได้เดี๋ยวให้อาจารย์พูดจบก่อนอะไรเงี้ยก็ก็นั่งฟังอาจารย์พูดนะแล้วอาจารย์ก็พูดเรื่อง เรื่องก็ตรงกับเราอีกนะเรื่องอะไรนะกิเลสไม่ได้ดังใจเอามีความสุขจากการไม่ได้ดังใจได้อาจารย์ก็พูดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เราก็บอกว่าอาจารย์อย่าเพิ่งพูดเยอะได้ไหมเดี๋ยวกิเลสหนูตาย <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ได้พูด อาจารย์อาจารย์พูดอาจารย์พูดจบยัง ก็คนอื่นเขาก็พูดต่อบอกว่ามีเรื่องสำคัญแล้วก็ สี่โมงก็จะต้องเข้าอปริหานิยธรรมเอ้ยจะต้องเข้ารายการสายด่วนแล้ว ก็เลย ก็เลยต้องต้องวางเออกิเลสมันก็ตายไปเยอะแล้วแหละมันก็เริ่มซาลงซาลงแล้วแหละมีความสุขจากการไม่ได้ดั่งใจให้ได้นี่แหละมันก็เริ่มซาลงซาลงนะมันก็เออสงบได้ก็ขึ้นมาทำรายการสายด่วนได้นะ ก็พอวันนี้เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์จะต้องเรียนภาษาอังกฤษ จะต้องเรียนภาษาอังกฤษจะต้องจำเอาไว้ว่าวันศุกร์ทำสายด่วนวันเสาร์จะต้องเรียนภาษาอังกฤษต้องจำให้แม่นปรากฏว่าพอวันเสาร์อ่ะแล้วอาจารย์ก็ประกาศว่าเออเดี๋ยววันนี้ไปช่วยทำบล็อกกันไปช่วยทำบล็อกหินน่ะ ช่วยทำบล็อกหินขนหินเก็บหินเก็บปูนเก็บทรายอ๋อวันนั้นไปเก็บทรายเก็บหินที่ว่าเอาไปวางเอาไว้ตามถนนแล้วแล้วก็เอากลับมาไว้ที่ที่ใต้อาคารใหม่เนี่ยจะเอามาทำบล็อกก็ไปตั้งแต่เช้าก็สงสัยตัวเองว่าทำไม ทำไมถึง ตัวเองตั้งใจอ่ะจะไปช่วยอาจารย์แต่ว่าทำไมพออยู่ๆกินข้าวเสร็จเอ๊ะทำไมมันเดินขึ้นมาข้างบนที่คอมพิวเตอร์เราอ่ะแต่ก็ยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไมถึงเดินสัญญาสัญญาน่ะมันมีอยู่ว่าวันเสาร์น่ะมันจะต้องเรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าจะต้องเรียนจำไม่ได้วันแล้วมันก็ลืมไปเลยว่าวันนั้นว่าเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ไปเห็นอาจารย์ก็ทำงานอยู่กับเพื่อนๆมันก็มองเห็นเออก็เดินลงไปอีกรอบนึงพอเดินลงไปอีกรอบนึงก็ไปเลยไปยาวเลยทีนี้ภาษาอังกฤษวันนั้นลืมเรียนแล้ววิชาภาษาอังกฤษมันเป็นวิชาที่สำคัญมากเข้ามาเรียนจะต้องเปิดกล้องด้วยแล้วก็เขาเช็คเวลาด้วยก็คือนับเวลาแล้วก็ให้คะแนนจากเวลาที่เข้าเรียนด้วยนะมันก็ลืมเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็พอกลับกลับมาจากที่อาจารย์ช่วยทำงานอาจารย์อ่ะมันบ่ายสองบ่ายสองครึ่งแล้วอ่ะภาษาอังกฤษก็เลิกเรียนบ่ายสามอ่ะอ้าวถามพี่อีกคนหนึ่งว่าไอ้วันนี้วันอะไรก็บอกวันเสาร์อ้าวตายแล้วทำไงดีวันเสาร์ลืมเรียนภาษาอังกฤษในใจช่วงนั้นมันแวบเข้ามาทันทีเลยว่าเออว่าเราเนี่ยทำวิบากไม่ดีเมื่อวานน่ะที่ว่าแบบโมโหแล้วก็เอาลงไม่ได้ยังเอาลงไม่ได้แบบยังเอาลงไม่ได้แบบสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ว่าเอาวันวันนี้ได้รับผลของวิบากแล้วว่าลืมเข้าห้องเรียนภาษาอังกฤษมันแวบเข้ามาทันทีว่าลืมเข้าห้องเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าทำไม่ดีมาเมื่อวานแล้วก็ไปเข้าห้องเรียนภาษาอังกฤษตอนบ่ายสองครึ่งอ่ะบ่ายสองครึ่งเรียนเลิกบ่ายสามแต่ก็ยังโชคดีนะคะที่อาจารย์ให้เช็คให้เช็คชื่อให้ให้เช็คชื่อแค่ได้ครึ่งบ่ายนะอาจารย์ก็ให้ให้คะแนนให้ให้เวลาช่วงครึ่งบ่ายนะแต่ครึ่งเช้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คะแนนเข้าเรียนนะคะค่ะก็ส่วนส่วนที่ที่ไปไปถามยายก้านว่าเออทำไมยายหนูมีคนเหยียบเสื้อหนูอ่ะยายทำไงดีอ่ะยายก็บอกว่าให้เขาเหยียบไปสิพออีกวันหนึ่งอ่ะยายก้านอ่ะถูกรถเหยียบถูกรถเหยียบขวดขวดปัสสาวะแล้วก็ปรากฏว่ายายก็รู้สึกว่าเจ็บมากเลยนะเออเราเราก็เอ้ยวันก่อนเราไปถามยายยายว่าเราเลยวันนี้ยายโดนเองเลยก็เลยเข้าใจยายก้านว่าเอ๊ะมันก็เจ็บเหมือนที่เราโดนเหยียบเสื้อนั่นแหละค่ะขอบพระคุณค่ะจบจบประมาณนี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ให้คำตอบคำตอบป้าก้านเนี่ยแบบว่าเป็นคำคมเลยนะ <laughs> เขาเหยียบเขาเหยียบเสื้อไม่ได้เหยียบเราแต่มันยิ่งกว่าเหยียบอีกใช่ไหมจริงๆใจตอนนั้นมันมีอคติด้วยนะคิดว่ามันมีอคติจากความชังเดิมอะเนาะพอเป็นคนนี้ทำด้วยหรือเปล่านะคะทำให้มันมันแรงอ่ะคือเราเคยเคยพี่น่ะก็เคยทำนะเคยเอาอ่ะตอนนั้นอ่ะเอาเอาผ้าผ้าที่โพกหัวของของเอ่อจิ๊บแพรลายไม้เอาไปเช็ดโต๊ะเลยเลยพี่ว่าผ้าขี้ริ้วแน่ๆเลยนะ
ใช่ใช่
พี่ก็เอาไปเช็ดโต๊ะ ไปที่อื่นกันด้วย แล้วก็มันวางอยู่ เอาไปเช็ดโต๊ะเสร็จแล้วจิ๊บก็บอกว่าผ้าของจิ๊บ ผ้าจิ๊บ จิ๊บมันระดับผ้าขี้ริ้วแล้วนี่ <laughs> จิ๊บเปลี่ยนได้แล้ว ก็หัวเราะกันนะคะ ก็หัวเราะ จิ๊บไม่เปลี่ยนนะคะ จิ๊บก็ไปไปซักใช้ต่อเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ก็ขำๆกัน <laughs> พี่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ผ้าขี้ริ้ว แล้วแล้วแต่ใครตีความไงคะ เธอตีความไอ้ทีมจิ๊บก็เป็นทีมอนุรักษ์อ่าอนุรักษ์แบบใช้ทรัพยากรให้ ให้มันคุ้มที่สุดอย่างนั้นไงคะ เราเราก็ว่าเอาสถานการณ์นั้นตอนนั้นอ่ะ ไปที่อื่นกันด้วย แล้วมันเป็นเหมือนโต๊ะโต๊ะนักเรียนที่ชั้นเรียนเขาแล้วแล้วพวกเราเข้าไป แต่ก็ขำๆกันนะสถานการณ์นั้นคือขำๆไง ตรงนี้น่ะ ถ้ามันไม่มีอคติที่อยู่ข้างในอ่ะพี่ว่ามันจะออกมาขำได้อยู่นะ มันก็จะเป็นเรื่องเล่ากันโจ๊กๆกันว่าโอ้เสื้อฉัน เพื่อนคิดว่าเป็นผ้าเช็ดเท้าอะไรแบบเนี้ย มันก็จะหัวเราะกันไปได้นะคะ ตัวที่ต้องตามล้างเราอาจจะต้องตามว่ามันคือตัวไหนแน่ ที่มันเป็นมันเป็นตัวทำให้อ่า ทำให้มันก่อตัวมาแบบนี้นะคะ อคติเพราะชัง หรือเปล่าอย่างนี้เนาะ ค่ะเราจะได้เราจะได้ตามไปล้าง เพราะว่ามันมันมันแสดงตัวมาให้เราเห็นแล้วนะ ถือว่าขอบคุณขอบคุณเพื่อนที่ทำให้เราได้เห็น อ่าตัวนี้ขึ้นมาว่าเออมัน มันเห็นโจรใช่ไหมเพื่อนที่ทำให้เราเห็นโจรไง เมื่อคืนอาจารย์สอนแล้วนะ อาจารย์สอนเรื่องต้องขอบคุณนะคนที่ทำให้เราจับโจรได้นะ ถ้าไม่มีเขาแล้วเราจะจับโจรได้เหรอพอเราจับโจรได้เราต้องลงโทษโจร ไม่ใช่ไปโทษคนที่อ่า คนที่เขาทำให้เราเห็นโจรใช่ไหม เพราะนั่นคือผู้มีพระคุณอย่างเงี้ยเราก็จะได้คิดต่อไปได้ถ้ามันมีอคติอยู่กับคนคนนั้นเราก็พิจารณาล้างตัวอคติที่เรามีนะ เพราะว่าอคติมันคือทุกข์ของเราเนาะมันไม่ใช่ทุกข์ของเขานะทุกข์ของอาจจะทุกข์ของเขาด้วยถ้าเขารับรู้ว่าเราว่าว่าเราเป็นทุกข์กับเขาบางทีมันก็จะมีตัวสะท้อนกลับมาจากเขาด้วยใช่ไหมแต่ว่านั่นอ่ะมันเกิดที่เรา มันเกิดที่เราเราก็ ถ้าเราดับที่เราได้เราจะช่วยช่วยเพื่อนได้ด้วยช่วยเพื่อนได้ด้วยถ้าเขารับพลังนี้เราไปนะพลังที่ไม่ไม่เป็นสุขของเราจากอคติเหล่านี้ เราก็จะไม่ต้องไปร้อนใจรอขอพูดหน่อย ขอพูดหน่อยแล้วยังมีบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย กิเลสอย่าเพิ่งตาย ทำให้ฉันทุกข์นานๆหน่อยแล้วฉันจะได้พูดออกไปได้เยอะๆ พูดออกไปได้เยอะๆแล้วมันได้ประโยชน์อะไรมันก็จะมีวิวาทะเยอะขึ้นมันก็จะมีโอกาสของการไป แบบไปไปบาด ไปทำให้คนอื่นเจ็บนะ คำพูดเนี่ยบางคนคำพูดนี้เจ็บกว่าการเหยียบเสื้ออีกนะ เหยียบเสื้อยังไม่เท่าไหร่นะแต่เจ็บที่อ่าเอาคำพูดมาแล้วเจ็บไงคะ ทั้งสองน่ะก็เป็นผู้ที่อ่าเชื่อกิเลสที่จะพาตัวเองให้ทุกข์ทั้งสองแหละหมายถึงถ้าพูดแล้วเจ็บนี่ก็เออก็ไปเชื่อกิเลสเหมือนกันเหมือนเพื่อนเหยียบผ้านี้เจ็บ มันเปื้อนก็ซักได้ขนาดเลอะมากกว่านั้นแล้วก็ยังซักมันได้เลยใช่ไหม มันก็ไม่ได้แตกต่างกันอย่างเงี้ย เออมันมีเหตุเนาะ นิทานเรื่องนี้มันมีเหตุที่มาก่อนหน้านั้นมันจึงเกิดเรื่องนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณที่เอาเรื่องราวมาแบ่งปันค่ะแล้วก็แบ่งปันแบบที่ผักบุ้งรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้ทันกันแล้วค่ะ ค่ะ
ก็ก็รู้ทันกิเลสตัวเองนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่อยากยอม <chuckles>
ไม่อยากยอม ตัวไม่อยากยอมนี่แหละตัวที่
เป็นกิเลสอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวที่เรา ตัวที่เราต้องจัดการ มันมันก็คือตัวอัตตาเนาะ ตัวอัตตาที่มัน มันเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยแล้วไม่ไม่ล้าง มันมันชั่วยิ่งกว่าไม่เห็นนะ มันชั่วยิ่งกว่าไม่เห็นอ่ะพูดพูดคำว่าชั่วเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันแรงมันแรงมากอะค่ะมันแรงมากพี่พูดคำว่าชั่วพี่รู้สึกว่ามันเป็นคำที่แรงมากที่สุดที่พี่พูดได้แล้วนะ แต่ว่าพี่เพียงแค่อยากให้ผักบุ้งรู้น้ำหนักมันว่าเออถ้าเรารู้แล้วเรายังยังยืนยันจะไม่ล้างเนี่ยมันเป็นอัตตาที่จัดกว่ากว่าคำว่ามีอัตตาธรรมดาไง มีอัตตาคนมีอัตตาบางทีไม่รู้ตัวนะแบบจิตดีนะมันไม่ค่อยจะรู้ตัวเท่าไหร่หรอกอ่ะอ่ะมันจะเห็นได้ยากใช่ไหมมันจะเห็นได้ยากแต่ว่าพอรู้แล้วเนี่ย แล้วยังยังยืนยันไม่ล้างหรือยังยังปล่อยเขาไว้แม้ไม่ยืนยันก็ยังมองแล้วก็ปล่อยผ่าน ตรงนี้น่ะคือเราเราเอาประโยชน์ไม่ได้อ่ะจากสถานการณ์ที่เขามาให้ประโยชน์เราแล้วคือมาแสดงตัวให้เราเห็นแล้วเรากลับไม่เอาประโยชน์ แล้วเราก็คือคนที่ไม่ฉลาดไงคะไม่ฉลาดที่จะฉกฉวยอ่ะฉกฉวยจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันได้ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะใช่ไหม มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆอะค่ะบางทีมันต้องมีคนเสียสละมาเป็นผัสสะให้เราเองนะ วิบากเราก็จะไปสังเคราะห์ให้เขามาแสดงให้เขาแสดงสิ่งนั้นแล้วเราก็ไปเจอว่าเออมันมีตัวที่เรายังล้างไม่ได้อยู่ใช่ไหมมันก็มันนอนเนื่องอยู่อะ ที่เป็นอุปทานนอนเนื่องอยู่มันแสดงตัวตนมาเป็นตัณหาให้เราได้ได้ล้างอ่ะ มันหาโอกาสได้ไม่ได้ง่ายๆดังนั้นอ่ะพอมันมีโอกาสเห็นแล้วอ่ะค่ะ เห็นแล้วเราต้องจัดการกับเขาแล้วเราก็ขอบคุณเหตุการณ์ขอบคุณคนที่ทำให้เราได้เห็น ไม่ใช่ไปทำวิบากใหม่ วิบากใหม่คือไปชังเขาไงคะ นี่แหละวิบากใหม่มันก็จะยิ่งตกต่ำไปอีกเนาะจากการที่แทนที่จะเท่าทุนใช่ไหมมันก็ลดระดับลงไปแล้วถ้าเราล้างได้มันก็จะขึ้นมาขึ้นมาอีกอย่างนี้แต่ว่าถ้าเท่าแบบเท่านี้แล้วเราขอบคุณคนที่ทำให้เราเห็นสถานการณ์นั้นทำให้เราได้เห็นกิเลสอ่ะพอเราล้างมันได้มันก็จะตื้นขึ้นมาอีกนะคะ มันจะได้ไม่เดินหน้าแล้วถอยหลังอ่ะ ถ้าถ้าถ้าเรายังทำกรรมใหม่อยู่มันคือการเดินหน้าไปแต่ว่ามีถอยหลังมา มีโอกาสของการที่ ที่แล้วแล้วเห็นแล้วไม่ทำเนี่ยยิ่งถอยหลังไปกว่าเดิมอีกค่ะแทนที่จะถอยหลังก้าวเดียวมันก็เป็นสองก้าวสามก้าวไป มันก็จะไกลขึ้นไปอีก เพราะว่ามันคือการพอกกิเลสขึ้นมาอีกใช่ไหม มันคือน้ำหนักกิเลสที่เพิ่มขึ้นอีกนะคะ มันจัดการยากขึ้นไปอีกค่ะ ตรงนี้เนี่ยพี่ว่ามันเป็นเรื่องสนุกนะเป็นเรื่องสนุกเหมือนกับการเราแก้โจทย์ แก้โจทย์เนี่ยทีนี้เนี่ยการแก้โจทย์เราถ้าเราการแก้โจทย์นะมันต้องคลายออกทีละเปราะทีละเปราะใช่ไหมมันต้องตัดประเด็นออกทีละประเด็นประเด็นเพื่อที่จะให้มันเหลือน้อยเหลือน้อยไง งานที่เราจะต้องทำในการแก้เนี่ยมันเหลือน้อยแต่ถ้าเราเรายืนยันไม่ทำมันคือทำให้มันยุ่งกว่าเดิมค่ะ ทำให้มันมีประเด็นมากขึ้นกว่าเดิม งานมันก็จะยากขึ้นอย่างนี้ถ้าพูดเป็นเป็นลักษณะของของงานของมวลงานแต่ว่าถ้าพูดถึงกิเลสมันก็คือมันก็พอกตัวใหญ่ขึ้นมาอีก ใหญ่มันก็จัดการยากขึ้นกำลังเขาจะมากขึ้นค่ะ พี่ถึงว่าสนุกมันมีมันมีชีวิตของเขาไงกิเลสมันมีชีวิตของเขานะ แล้วเราก็เรียนรู้รู้จักชีวิตของเขาให้ชัดเนี่ยเราก็จะสนุกเราก็จะอยู่เหนือเขาได้อะค่ะเขาได้
ต้องปล่อยให้วิบากเข้าจนได้อะพี่นิดหน่อย
เออวิบากเข้าวิบากเข้าเนี่ยพอพอวิบากมาเนี่ยมันก็ต้องมา คือมันมันก็ขาดทุนมันเสียพลัง มันเสียพลังในการที่จะต้องไปแก้แก้ไขวิบากนั้นอีก แก้ไขผลผลของวิบากกรรมที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมวิบากกรรมมันคือผลของกรรมที่เกิดขึ้นอ่ะมันต้องใช้พลังงานบางทีมันต้องใช้ใช้ทุนรอนใช้เวลาในการไปแก้อีกนะคะถ้าเจ็บป่วยใช่ไหม มันก็เสียทั้งเซลล์ของเราที่มันจะต้องเสื่อมไปมากยิ่งขึ้นไปอีกขณะเดียวกันมันก็เสียเวลาในการดูแล พอมาเสียเวลาในการดูแลเรามันเสียเวลาในการที่จะทำความดีอื่นๆต่อ มันขาดทุนในขณะที่ชีวิตในชาตินี้น่ะมันไม่ได้เหลือเยอะนะ ก็ผ่านมาแล้วก็เยอะแล้วมันก็ไม่ได้เยอะด้วยชาติหนึ่งชาติหนึ่งมันไม่ได้เยอะด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะถ้าเรารู้คิดว่ารู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่อยู่แล้วเนี่ย เราจัดการสิ่งที่มันสำคัญที่สุด ที่เราจะเอาไปได้เนี่ยเราจะคิดแบบนี้ เนาะวันอื่นที่ไม่สำคัญเราก็จะจะไม่เอานะเราก็จะตัดมันไม่เอาเราจะเก็บสิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่เราจะเอาไปด้วยได้มันคืออะไรล่ะมันก็คือการล้างกิเลสไงคะแล้วเราจะเหลือมันไว้ทำไมเราคิดว่าเรามีเวลามากเหรอในการที่จะจัดการกับมัน เรายังไม่รู้อนาคตเราเลยว่าวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ วินาทีต่อๆไปเราจะมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่างนี้นะคะ เห็นกิเลสแล้วถ้าไม่ล้างกิเลสจึงบอกว่าเราเรากำลังทำ สิ่งที่ที่ร้ายกว่าคนที่เขาไม่รู้นะ ค่ะ คิดถึงการจัดการกิเลสเจอกิเลสเป็นเรื่องเรื่องน่ายินดีสิคะเรื่องน่ายินดีแล้วก็เรื่องมีความสุขอ่ะ มีความสุขที่ได้เจอเขาแล้วก็จัดการเขามีความสุขที่ได้จะได้ชดใช้ จะได้สะสมสะสมอริยทรัพย์ที่เราจะเอาตามไปได้นะคะ เท่ากับว่าเหมือนเราไปอ้าวคิดภาพว่าเหมือนไปเก็บเห็ดนะที่เราพูดถึงวิถีในอดีตนะเหมือนไปเก็บเห็ดนะ โอ้ยถ้ายิ่งเห็นวิเห็นเนี่ยเห็นผัสสะมีผัสสะขึ้นมาใช่ไหมเห็นกิเลสนะคะ ก็เราก็จัดการกับกิเลสจัดการกับกิเลสเนี่ยมันเหมือนเหมือนเก็บเห็ดได้อะไรแบบนี้ หรือเหมือนถ้าเหมือนเราเราถางพงหญ้าอย่างเงี้ยเนาะ โอ้เราเห็นเราเห็นหญ้าแล้วเราไปถางถางออกไปเออมันก็จะมันก็จะเออสะอาดได้เร็วขึ้นเยอะขึ้นเออเราก็ทำเราก็ควรจะรีบทำอย่างเงี้ย ถ้าเราเก็บไว้อยู่มันไม่ได้เป็นหญ้ามันไม่ได้อยู่เท่านั้นนะ มันจะงอกงามขึ้นไปด้วยตามเวลา ยิ่งถ้ามันมีปุ๋ยดีนะมีน้ำดีนะมันยิ่งจะงามมากบางทีมันท่วมตัวเราเลยจัดการตอนนั้นมันก็ลำบากกว่าใช่ไหม ค่ะ โอเคประมาณนี้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ต่อไปที่ต่อไปที่อาสมใจเนาะ ในจอออนก็คงตรงกันใช่ไหมคะเอาที่เปิดกล้องนะตอนนี้รู้สึกแล้วว่าเราจะปรับมา
ค่ะอยู่
อ่าเพราะว่าเรา
ตรงกันอยู่ค่ะ
ค่ะ เพราะเอาหมูแต่ถ้าเอาหมูสวนเก้าสะดวกก็เปิดนะคะตอนนี้เอาสมใจค่ะ เชิญค่ะ